ก็กราบสวัสดีนะครับ ลูกค้า พี่ๆนะนะทุกทุกท่านนะครับ ผม ช่างเส นะครับ ช่างเสสกล วันนี้ก็มาแจ้งรายชื่อลูกค้านะครับ แจ้งรายชื่อลูกค้าครับผม คิวเดือนมีนาคมนะครับ จะมีพร้อมใช้งานอยู่ก็ ประมาณ มีพร้อมใช้งานอยู่แปด แปดกระบอก จะเป็นผายิงหนูแล้วก็ยิงปลา แล้วก็จะเป็นท้ายเปล่า นะครับ รวมทั้งหมดนะครับ เดือนนี้ เดือนนี้นะครับ มีทั้งหมดสิบสี่ท่านนะครับสิบสี่ท่าน นะครับ มีทั้งหมดสิบสี่ท่านนะครับ จะเป็น เป็นท้ายเปล่า แล้วก็พร้อมใช้งานส่วนมากจะเป็นท้ายเปล่าครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ พร้อมใช้งานครึ่งครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแจ้งรายชื่อนะครับผมแต่ผมทบผมทักหาลูกค้าแล้วเนาะ ก็ทาง Facebook มีชื่อ Facebook เนาะ พี่กำไล นะครับ ตัวนี้สั่งท้ายยกยิงประดู่มานะครับ นะครับท้ายเปล่าประดู่นะยกยิงแปดร้อยเนาะตัวนี้เก็บเงินปลายทางก็ร้อยหนึ่ง แล้วก็ทางไลน์ก็มีของช่างยุทธนะครับ ช่างยุทธนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท้ายยกยิงประดู่นะครับ จ่ายจ่ายหมดแล้วนะครับเนี่ย นะครับช่างยุทธนะครับเขาพี่เขาสั่งผมมาหลายกระบอกแล้วครับ โอ้น่าจะสามกระบอกสี่กระบอกมั้ง นะครับช่างยุทธจ่ายแล้วครับแปดร้อยจ่ายหมดเลย นะครับ เหมือนทำฟรีอีกแล้วผมเนี่ย <laughs> แล้วก็ในไลน์ตัวนี้เป็นพร้อมพร้อมยิง เป็น กำคอล่องนิ้วของพี่ช้างมหาชัยเนาะ ตัวนี้ก็ ราคาสามพันห้า พี่เขาก็จ่ายหมดแล้วนะครับ จ่ายตั้งแต่วันที่สั่งผมทำให้ฟรีอีกแล้วบอกนี้ <laughs> นะครับ ก็ของของพี่เขาเป็นเป็นราง เค วัน นะครับ เป็นกำคอล่องนิ้วเอารางอลู เค เค วัน นะของช่างคิวอุบลเนาะเดี๋ยวผมสั่งมาติดให้ นะครับตัวนี้เป็นราง เค วัน แล้วก็คนที่สี่ก็ในไลน์พี่พรศักดิ์ ตัวนี้พี่เขาสั่ง สั่งมาสองกระบอกเลยเป็นผายิงหนูนะครับ เป็นเป็นกำคอยิงหนูนะครับ ตัวนี้เกี่ยวกำคอยิงหนูสองสองกระบอกเลยนะครับ ตัวนี้ยาวยาวร้อยยี่สิบเนาะยาวเมตรยี่ แล้วก็ท่านที่ห้าพี่ทองชัย นะครับ ตัวนี้สั่งมาเป็นท้ายเปล่าไอคอมนะครับไอคอม นะครับท้ายเปล่ามือสอดไอคอมเนาะตัวนี้พันห้านะครับ มือสอด แล้วก็พี่ทางไลน์พี่แสนนากา นะครับตัวนี้พี่ก็เขาก็จ่ายหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็ เป็นท้ายกำคอกำคอหลังอานนะครับตัวนี้ ต่อต่อท้ายเอาไม้ต่อไม่เอาอะคริลิกต่อเนาะตัวนี้ นะครับ แล้วก็ในไลน์พี่ลิขิตนะครับ เป็นกำคอยิงหนูนะครับตัวนี้พี่เขาก็จ่ายมาแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มลูกไม้อีกสามลูกนะครับตัวนี้พี่ลิขิตเนาะเป็นกำคอฝายิงหนู นะครับ แล้วก็ท่านที่เก้าพี่ต้อมนะครับพี่ต้อมตัวนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าเหมือนกัน ก็สั่งมันกระบอกที่สองตัวนี้เป็นกำคอล่องนิ้วรางอลูเนาะตัวนี้ พี่เขาให้เลี้ยงกระโจมคอยาวๆหน่อย นะครับเป็นกำคอล่องนิ้วโก่งลีดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวพี่เขาจะใส่หูกวินด้วยใส่สายสะพายตัวนี้ปีกแล้วก็ขาจับท่อพี่ก็จะส่งมาให้นะครับเป็น เป็นปีก super roller นะครับของพี่เขาจะส่งมานะครับเอาแบบยิงทีนี่หูยนะครับ ปากเปิกนี่สั่นหมด <laughs> นะครับโคตรแรงผมว่า แล้วก็พี่คนที่สิบเอ็ดพี่บาง นะครับสั่งมาในไลน์ก็เป็นท้ายกำคอคานเหวี่ยงทรงคานเหวี่ยงแล้วก็ครบพร้อมครอบเลดครอบไกเลดเนาะ นะครับ ท้ายกำคอพร้อมพร้อมพร้อมกงไก่ก็พันหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ทางเพจพี่ประจวบตัวนี้ก็เดี๋ยวพี่วันที่สิบหกนะครับพี่เขาจะตัดสินอีกทีนึงว่า จะเอาเป็นทรงไหนแต่เป็นไม้กับพี่เขาควายเนาะของพี่ประจวบเนาะก็เดี๋ยวถ้าวันที่สิบหกมาเดี๋ยวบอก แจ้งมาเดี๋ยวผมก็ทำให้เลยเพราะว่าผมสั่งไม้มาแล้ว แล้วก็ในไลน์พี่จอมยุทธนะครับจอมยุทธพิฆาต ตัวนี้ก็สั่งคนเดียวสองกระบอก นะครับคนเดียวสั่งสองกระบอกเลย นะครับถึงเวลายิงปลาก็ไปยิงปลาพี่ก็บอกถึงเวลาล่าหนูก็ไปล่าหนูนะครับเพราะว่าพี่เขาสั่งมาเป็นยิงหนู กระบอกหนึ่งยิงปลากระบอกหนึ่ง นะครับกำคอล่องนิ้วนะครับที่พี่เขาสั่งมานะครับกุ้งเลด นะครับตัวนี้กำคอล่องนิ้วนะครับพร้อมใช้งานก็สามพันสองนะครับ ยิงหนูนะครับกระบอกหนึ่งนะครับก็สองพันห้านะครับ ปีกเล็กนะครับพี่เขาให้ใส่เป็นปีกเล็กสิบห้าเซนเนาะ สองพันห้านะครับปีกเล็กสิบห้าเซน นะครับแล้วก็มีท่านที่สิบสี่ก็คือของพี่อิสระนะครับภาพแห่งเสรีก็ตัวนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าที่สั่งท้ายผมไปก็ สั่งเป็นท้ายไม้สักยกยิงนะครับสั่งเป็นท้ายไม้สักยกยิง นะครับยกยิงอันนึงเนาะก็แปดร้อยบาทนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเดือนนี้ นะมีทั้งหมดสิบสี่ท่านเนาะ สิบสี่ท่านจะเป็นผายิงหนูนี่ก็ ผายิงหนูเดี๋ยวผมนับก่อนนะมีผายิงหนูกี่กระบอกหนึ่ง ของพี่พรศักดิ์คนเดียวก็สองแล้ว แล้วก็พี่ลิขิตสาม สามแล้วก็พี่จอมยุทธนี่สี่ สี่ ครับสี่โอ้ สี่กระบอกครับอ๋อลืม ลืมข้ามไปอ่านข้ามไปท่านที่สิบนี่ก็คือพี่วิรัตนะครับ ลืมอ่านอ่านชื่อแกข้าม ในไลน์พี่วิรัตนะครับตัวนี้สั่งมาเป็นปืนศูนย์ นะเดือนนี้มีปืนศูนย์กระบอกเดียวนะ เป็นของพี่วิรัตนะครับตัวนี้ สั่งมาก็มัดจำมาแล้วห้าร้อยเป็นปืนศูนย์มือสอดเนาะ มือสอดไม้ประดู่ตัวนี้พี่เขาเอาเป็นปีกทำสีทำสีดำปีกห้าสิบห้านะครับทำสีดำนะครับจักเจ็ดห้า นะทิ้งปลายสามสิบพี่เขาถนัดซ้ายผมจดไว้อยู่ถนัดซ้าย นะครับ ตัวนี้ มีปืนศูนย์หนึ่งกระบอก นะครับก็ชุดนี้ก็เป็นยิงยิงเป็นยิงหนูสี่นะครับ ยิงปลาเนาะมีหนึ่ง สองสาม สามแล้วก็ สี่ยิงปลาสี่ นะครับยิงปลาสี่มีรางอลู รางอลูสอง สองท่านนะครับ รางอลูสองท่านแล้วก็เป็น รางไม้สองท่านนะครับ ท่านที่สามก็พี่ประจวบก็เดี๋ยวรอดูนะว่าพี่จะไปส่งไหน นอกนั้นก็จะเป็นท้ายเปล่านะครับ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วะสิบห้าหรือเปล่าครับ คิวเดือนหน้าก็เหมือนเดิมนะครับคิวเดือนหน้าก็ว่างนะครับ เพราะว่าเอามาลงเอามาลงเดือนนี้หมดนะครับวันนี้วันที่สิบสิบสิบสามครับ เนาะสิบสามมีนานะครับพุธพุธที่สิบสามมีนาคมนะครับ เนาะนี่ครับ สิบสามครับ สามมีนา นะครับเดือนหน้าก็ คิวว่างนะครับเดือนเมษามีนาเมษานะครับเดือนหน้าก็ว่าง ก็ลูกค้า ทักมาได้นะครับทักมาได้ นะครับผม เพราะว่าเดือนนี้ก็ทำชุดนี้ให้หมด นะครับก็จะเสร็จน่าจะประมาณ ก็จะทยอยนะครับ ส่วนมากจะเป็นท้ายเปล่านะครับท้ายเปล่านี่ก็คือน่าจะได้ส่งก่อนนะครับก็ทำทำแล้วก็ลองส่งให้นะครับท้ายเปล่านี่น่าจะได้ส่งก่อนพร้อมใช้งาน แต่ว่าพร้อมพร้อมใช้งานนี่ก็สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับก็น่าจะเสร็จเนาะถ้าเลยไปก็เหมือนเดิม สี่ห้าวันประมาณนี้เนาะ นะครับแต่แต่ก็ คร่าวๆก็ประมาณสิ้นเดือนเนาะคร่าวๆก็ประมาณสิ้นเดือนเสร็จ นะครับ เพราะว่ามันพร้อมใช้งานแค่รางไม้มันมีแค่ นะครับมันมีแค่สองกระบอกเองนะครับมีแค่สองกระบอกเองเนาะ สามทั้งของพี่ประจวบก็ยังไม่ยังไม่แน่เนาะ มีแค่สองสองกระบอกที่เป็นยิงปลา ตัวตัวอื่นก็จะเป็นยิงหนูเนาะ นะครับมันก็จะไวหน่อยชุดนี้เนาะ จะไวหน่อย ของก็สั่งสั่งมาแล้วนะครับ สำหรับ รายชื่อลูกค้านะครับ ที่ผมเอ่ยมาถ้าท่านไหนที่สั่งมาแล้ว นะถ้าลูกค้าท่านไหนที่สั่งมาแล้วไม่ ไม่มีชื่อในคลิปนี้นะไม่มีชื่อในคลิปนี้ให้โทรหาให้ทักมาหาผมนะครับ ให้ทักมาหาผมนะบางที เนี่ยสมุดรายชื่อบางทีมันอยู่เนี่ยผมลืมเอากลับไปบ้านนะครับ บางทีตื่นตื่นเช้ามาก็ว่าจะมาลงคิวให้ แต่บางทีมันลืมนะครับบางที ผมอยู่ที่ทำงาน สมุดอยู่บ้านนะครับ ก็กลับไปว่าจะไปลงคิวให้ลืมแบบนี้นะครับ <laughs> มันมีนะครับ บางทีมีนะครับ บางทีทำมาโหจนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับจะใกล้จะเสร็จแล้วลูกค้าทักมาช่างครับ ของผมใกล้จะเสร็จหรือยังครับ พอเปิดดูเอ้าโหโหตายห่าแล้วผมนะครับ ลืมครับไม่ลงคิวให้ลูกค้าก็โหเร่งแล้วครับทีนี้เร่งตาเลือกอะนะครับผม เร่งตาเลือก นะครับ ก็สำหรับถ้าลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับที่ติดตามเนาะ ถ้าไม่มีรายชื่อลูกค้านะลูกค้าทักมาหาผมได้เลยได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะ ลงแล้วก็ทำให้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ทักมาเดี๋ยวโอ้ยตายเลยผมนะครับ เดือนนี้ก็จะมีทำไว้อยู่เหมือนเดิมครับ ก็ตอนนี้ยังยังมีว่างกำคอนะครับยังเหลืออยู่สองกระบอกเนาะอยู่ในร้าน แต่แต่รอบนี้ก็ลองดูก่อนนะครับว่าผมจะทำรุ่นไหนแต่จะเป็นไม้มะเกลือกับ ไม้มะเกลือแล้วก็เป็นยกยิงนะยกยิงไม้พยุงหรือเปล่าต้องรอดูก่อน ที่จะทำไว้ก็คืออาจจะทำไว้เอาไว้ออกเบอร์ให้พี่ๆนะๆได้ออกเบอร์เล่น เนาะก็รอรอดูก่อนว่าจะเอาเป็นเป็นตัวไหนดี นะครับ ทำไว้สองบอกสามบอก ทำไว้เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตแจ้งรายชื่อลูกค้านะครับเพียงเท่านี้เนาะ นะครับ ว่าจะออกไปล่าอยู่ครับนี่ได้ได้ได้นี่แล้ว นี่เลือดหมู นะครับเอาไว้ไปล่อชะโดนะครับ นะนะท่านไหนเอาอะไรไปล่อครับนะครับบอกผมหน่อยนะถ้ามีถ้ามีสูตรเด็ดเนาะ นี่ผมก็ มันมีทางนะทางที่ผมมาทำงานเนี่ยมันมี ร้านเขาขายเนื้อหมูเนื้อเนื้อวัวนะครับเนื้อวัว เนื้อวัวเนื้อหมูที่เขาขายก็คือเขาฆ่าสดๆทุกวันเนาะ นี่เขาให้ผมมาฟรีๆนะครับนี่ให้ฟรีผมว่าจะซื้อนั่นแหละครับ <laughs> แต่ว่าผมถามเขามีเลือดหมูไหมครับบอกมีนะครับผมก็ เอามานะครับเอามาเขาให้มาฟรีนะครับก็เอาไปล่อ ก็จะไปจะไปวันนี้ก็จะออกไปล่าช่วง ตอนเย็นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบบ่ายน่าจะประมาณสักบ่ายสามโมงเย็นนะครับบ่ายสามโมงเย็นก็ เดี๋ยวจะพาไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปไปล่อนะครับ ก็ไปมาส่งสามครั้งแล้วนะครับมัน ที่ที่ไม่ได้เห็นลงคลิปลงก็เพราะว่า โอ้ยมันไม่ มันไม่เด็ดนะเนาะบางทีมัน ยิงไม่โดนมั่งอะไรมั่งนะครับมันก็เลยไม่ได้คลิปมาให้นานาได้ชมกันนะเพราะว่าปลามันหายากอยู่พอสมควร <laughs> นะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ส่งงานส่งงานก็ผม ส่งงานเสร็จผมก็ไปล่ามาประมาณสัก ไปสามครั้งแล้วครับไปสามครั้ง ก็เห็นอยู่นะครับบางทีมันเป็นลูกคอกชะโดก็เห็นนะครับแต่ว่าไม่ไม่ทันได้ยิงบางทีมัน มันอยู่ไกลมันอยู่รกนะครับ ก็เห็นอยู่นะครับ มันอยู่ไกลรกบ้าง นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะมีน่าจะเดี๋ยวนี้ถ้าออกไปบ่อยน่าจะมีคลิปนะน่าจะมีคลิปให้นานาได้ชมกันอยู่นะ นะครับ ก็ไปไปดำน้ำผมก็ไปแล้วนะ ดำน้ำก็ไปไปเปิดแล้วนะครับไอตัวที่ผมดำยิงที่ผมทำมานะครับ ดำยิงที่ผมทำนะครับ ไปวันแรกนะครับเปิดตาเลยนะครับได้ชะโดมาตัวหนึ่งสามโลนะครับ แต่ว่าถ่ายก็ถ่ายคลิปลงไปอยู่นะครับ ถ่ายคลิปตอนลงไปอยู่แต่ว่า เวลาลงไปดำยิงเนาะ ครับเอาโทรศัพท์ตั้งบนเรือแบบนี้นะครับมันมัน มันร้อนนะครับมันร้อนนะครับ มันร้อนแล้วหูนะครับ แล้วดำดำไปดำมากว่าจะหามันเจอนะโหจนจนจะค่ำนะครับ คลิปก็ไม่ได้ถ่ายก็เลยก็เลยไม่ได้ตัดต่อลงเนาะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายตอน ไอ้นี่ด้วยเห็นแต่ตอนได้นะ <laughs> นะครับไม่เหมือนบนบกก็เลยไม่ได้เอาลงนะครับก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ก็ลงไปครั้งแรกนั่นแหละครับ สามโล สามโลชะโดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาโอกาสดีๆเดี๋ยวลงไปใหม่เดี๋ยวทำคลิปมาให้พี่ๆนาๆได้ชมกันหน่อยนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจ นะครับหน้าไม้ยิงปลานะครับหรือว่าปืนยิงปลาก็ ทักมาหาผมได้เลยนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นท้ายเปล่าพร้อมใช้งานนะครับถ้าสนใจแบบไหนก็ทักมานะครับ ทักมาสอบถามกันได้นะครับคุยราคากันได้นะครับผม เนาะ ลูกค้าที่สั่งมานะครับได้ของรับประกันได้ของแน่นอนนะครับ ทำก็คือถ้าลูกค้ามีแบบมาก็ทำตามแบบลูกค้าได้นะครับ ทำตามแบบลูกค้าได้แต่ว่าถ้าลูกค้าส่งแบบมาแบบนี้นะครับหรือเป็นทรงนี้ทรงโน้นทรงนั้นนะครับแต่ ถ้าผมทำจะไม่ได้ทำเหมือนเป๊ะๆในแบบเลยนะเพราะว่ามันคนละฝีมือกันนะครับ คนละฝีมือกันมันก็มันก็จะไม่เหมือนกัน นะครับผม หรือว่าลูกค้าที่อยากได้เป็น ชุดยิงชุดบนนะครับ สั่งท้ายผมแล้วก็ ชุดบนเอาเป็นของช่างเนี้ยช่างนี้ช่างนี้ช่างนี้นะครับชุดบนเป็นชุดบนรางรูอยากได้ของช่างไหนก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมสั่งมาติดตั้งให้นะครับติดให้อยากได้เป็นรางตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ของท่านไหนก็สั่งมาได้เลย เดี๋ยวผมสั่งมาสั่งมาติดให้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยว ขอขึ้นงานก่อนครับขอขึ้นงานทำงานก่อน นี่ก็จะสิบโมงแล้วครับเดี๋ยวขอขึ้นงานทำงานก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอัปเดตให้พี่ๆนะๆได้ชมกันใหม่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ